สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีโช้ค Ohlins มาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คของ CB500X นะครับ Gen 2 Gen 3 NX 500 นะครับ ใส่ได้ด้วยกันนะครับ คุณจะชอบเวอร์ชันไหนก็เลือกเอานะครับ ชอบ sub tank นะ ใส่แล้วได้โชว์ sub tank สามารถที่จะปรับ rebound compression ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะนุ่มนวลกว่าดีกว่า ราคาแพงกว่าตัว 216 216 นี้จะปรับได้แค่จังหวะ rebound จังหวะปรับหนืดได้จังหวะเดียวนะครับ สามารถปรับ preload นะครับ ให้เหมาะสมกับน้ำหนักได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดีตามตังนะครับ จะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ดีตามตังโช้คพวกนี้สังเกตที่ราคานะครับ สังเกตที่ราคา มันจะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพได้ ประมาณหนึ่งนะครับ คนที่ขี่ธรรมดาไม่ได้ขี่เร็วถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหม ถ้าอยากได้ความสบายซื้อเถอะครับ มันนุ่มนะครับ มันขี่สบายจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 216 หรือจะเป็นตัว 916 นะครับ ใส่ได้ถึง NX 500 โฉมปัจจุบันเลยนะครับบางคนบอกผมไม่ได้ขี่ซิ่งไม่ต้องใส่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้ามีงบนะครับ แนะนำให้ลองนะครับ โช้คโมนะครับ อย่าไปเสียเวลานะครับ เพจ CB500X นะครับ ผมไม่ได้เข้านานแล้ว เพราะว่าผมเคยไปพูดเรื่องโช้คโมนะจนเขา ไม่ให้ผมเข้า <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกับแอดมินเพจนะครับ ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ให้ผมพูด ผมก็ไม่พูด ในเพจเขานะ แต่ผมพูดในช่องของผมเองนะครับ ก็ใครที่ไม่อยากหลงทางก็อย่าไปทำนะครับ อย่าไปทำล่าสุดนี้โอ้โห ติดตั้งมามั่วซั่วนะครับ แกะแทบไม่ออกนะครับ ใช้ บล็อกไฟฟ้าหรือปืนลมยิงซะจนมันแน่น over torque มานะครับ ก็ถอดโช้คโมทิ้งนะ สุดท้ายนะเจ้าของรถก็มาใส่ Ohlins นะครับ ดีตามงบนะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้สินค้ามีเลยนะครับ แต่เหลือไม่เยอะฉะนั้นผมขออนุญาตให้คนที่สนใจจริง ๆ นะครับ ก็โอนเงินจองให้ผมนิดนึงนะครับ ให้รู้ว่าเอาแน่ๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่าจองปากเปล่าไว้แล้วก็บอกว่าจะมาใช่ไหมระหว่างวันสมมติเรามีลูกค้า walk in มาอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็อดขายเสียโอกาส แล้วถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นคุณนัดแล้วคุณไม่มาหรือว่า พี่ผมไม่เอาแล้วเงี้ยเปลี่ยนใจขึ้นมาแล้วก็เสียโอกาสนะครับ โอนกับผมเนี่ย1,000เองนะครับ ให้รู้ว่าเอาแน่ๆเท่านั้นเอง ถ้าคุณคิดว่ายังไม่แน่ใจก็ไม่ต้องโทรมานะครับ เปลืองค่าโทรศัพท์ด้วยเกรงใจนะครับ ตัดสินใจแน่ๆนะครับ ให้รู้ว่าเอาแน่ๆ แล้วก็โทรมานะครับ ใส่แล้วดียังไงดีกว่าโช้คเดิมแน่นอนนุ่มนวลนะครับขี่สบายนะครับ เนี่ยใส่เสร็จนะครับ ออกเที่ยวเลยนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่10นะวันที่10ก็อีกแป๊บเดียวก็สงกรานต์แล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จก็ขี่เที่ยวได้เลยนะครับ สนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้ รุ่นอื่นๆขายไม่ค่อยดีมากก็อาจจะไม่ได้สต็อกนะครับ แต่ NX 500 CB 500X มีสต็อกนะครับ รุ่นไหนขายดีผมสต็อกไว้นะครับ สต็อกไว้เพื่ออะไร เพื่อบางทีมันกันจังหวะแบบของหมดด้วยแหละ อย่างตอนนี้ Giorno นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย ร้านที่เขามีอยู่ตอนนี้ก็คือเขาสั่งไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วสินค้ามานะครับ มันก็จะเป็นรอบการส่งนะของแต่ละร้านบางทีก็มีไม่ค่อยพร้อมกันนะครับ ชอบ Ohlins นะครับ สนใจ Ohlins ก็สั่งซื้อได้นะครับ มีบริการติดตั้งนะครับ ปรับเซตตามมาตรฐานนะครับทำครั้งเดียวจบนะครับโช้คไม่มี run-in นะครับ ใครที่เคยมาติดตั้งหรือว่าเคยดูคลิปของร้านผมเนี่ยจะรู้เลยว่า ผมจะปรับเซตให้ตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ ตามมาตรฐานที่ผมได้รับการ training มานะครับ ซื้อโช้คซื้อกับตัวแทนจำหน่ายก็จะได้รับการปรับเซตที่ถูกต้องนะครับ สนใจก็แวะมานะครับ ตัวนี้นะครับ มีเจ้าของแล้ว เหลือตัวนี้นะครับ 216 นะครับ ติดตั้งใน NX500 ได้ ราคาก็ย่อมเยานะครับ เซ็ตพร้อมโช้คหน้านี่ขี่ดีเลยนะครับ รับประกัน 2 ปีจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องคิดนานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ